สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาดลคายนะครับ จากกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ วันนี้มาในกิจกรรมที่ชื่อว่าการพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูง สำหรับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปนะครับ เป็นการใช้เครื่องทุ่นแรงและเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านการผลิตนะครับภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรมประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้อยู่ที่บริษัทไทยคณาอินเตอร์ฟู้ดนะครับ อยู่กับคุณ ปิยชายนะครับเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปิยะชายบุญยังนะครับ จากบริษัทไทยคณาอินเตอร์ฟู้ดนะครับ เป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงงานนะครับผม เอ่อสำหรับเอ่อโครงการนี้คิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเรากำลังประสบปัญหาในส่วนของการ ทำกิจกรรมในส่วนของการลดต้นทุนนะครับ เพราะว่าในตลาดตอนหลังเนี่ยมีการแข่งขันด้านของราคาสูงนะครับ การแข่งขันด้านของราคาสูงเนี่ยจะส่งผลทำให้ รายได้ของบริษัทน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำให้บริษัทสามารถอยู่รอดได้เนี่ยก็คือในส่วนของการลดต้นทุนนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ได้มา เข้ามาให้ความรู้สำหรับโครงการนี้คิดว่าน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับบริษัทไทยคณาอินเตอร์ฟู้ดแน่นอนครับผม
ครับก็ตอนนี้ที่ปัญหาที่เข้ามาพบก็คือเรื่องของการผลิต โดยเฉพาะในส่วนของการคั้นกะทิใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ที่ว่าเราเรายังมีปัญหาเรื่องของอุณหภูมิ และปริมาณในการเติมน้ำที่อาจจะไม่
ครับ
ไม่แน่นอนนี่
ใช่ครับใช่ครับตรงตรงจุดนั้นเนี่ยพนักงานของเราเนี่ยจะทำงานที่เป็นลักษณะขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ ระยะเวลาในการทำตรง process นั้นนะค่อนข้างเยอะและความถี่ในการทำกิจกรรมนั้นนะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นจุดด้อยจุดหนึ่งที่ทำให้เสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เข้ามาช่วยในส่วนของตรงนี้ได้เนี่ยช่วยออกแบบ process หรือช่วยออกแบบ equipment ได้เนี่ยก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผม
ครับ ได้ครับก็ยังไงเดี๋ยวขอไปทำการบ้านนิดนึงนะครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีในครั้งต่อไป
ได้ครับ
ครับ
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณทางเอมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ